สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนมาบีบวิปครีมสูงกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่สามารถดึงดูดลูกค้าได้เพิ่มยอดขายให้กับร้านเราได้ค่ะ เอาใจสายวิปครีมจุกๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำวิปครีมกันก่อนเลยค่ะสำหรับวิปครีมวันนี้นะคะ ก็จะใช้วิปครีมจากกระบอกอัดแก๊สนะคะ กระบอกก็จะใช้เป็นกระบอก ศูนย์จุดห้า ลิตรค่ะ ก่อนใช้งานกระบอกก็แนะนำให้ไปแช่เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใส่หัวบีบใส่ซีลยางให้เรียบร้อยเลยค่ะ และจากนั้นก็จะมาเตรียมในส่วนของวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะสำหรับวิปปิ้งครีมที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือเขาจะขึ้นฟูได้ดีแล้วก็อยู่ตัวได้นานด้วยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับทำเอ่อวิปครีมคอนโดหรือว่าวิปครีมสูงของเราวันนี้นะคะ และที่สำคัญรสชาติครีมนมอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับกระบอก ศูนย์จุดห้า ลิตรนะคะ ก็จะใช้วิปปิ้งครีมอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ก็ตวงปริมาณของวิปปิ้งครีมแล้วก็เทใส่ในกระบอกได้เลยค่ะ กระบอกอันนี้เราก็แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัววิปปิ้งครีมตัวนี้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมเลยนะ รสชาติของเขาจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ไม่ได้หวานมาก หวานหอมมันนะคะ อร่อยลงตัวเลยค่ะ พอเราเทวิปปิ้งครีมใส่ในกระบอกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝากระบอกเลยค่ะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาอัดแก๊สกันได้เลยค่ะ สำหรับกระบอก ศูนย์จุดห้า ลิตรนะคะ ก็จะใช้แก๊สอยู่ที่ สอง หลอดค่ะ ก็จะมาอัดแก๊สหลอดแรกกันก่อนเลยนะคะ นำท่อใส่หลอดแก๊สมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อใส่หลอดแก๊สนะคะ แล้วเราก็จะนำหลอดแก๊สนะคะ ใส่ลงไปในท่อใส่หลอดแก๊สได้เลย แก๊สที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะยังไม่ได้โดนเจาะค่ะ แล้วเราก็จะนำท่อใส่หลอดแก๊สไปหมุนใส่กับหัวอัดแก๊สได้เลยค่ะ หมุนลงไปยังไม่ต้องหมุนแน่นค่ะ แล้วก็คว่ำกระบอกลงก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยหมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะคะ หมุนเร็วๆเลยค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงแก๊สเข้าไปในกระบอกค่ะ จากนั้นให้ทำการเขย่า สามสิบ ครั้งนะคะ พอครบ สามสิบ ครั้งแล้วก็ถอดหลอดแก๊สทิ้งได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำแก๊สหลอดที่สองนะคะ มาอัดเข้าไปเหมือนหลอดแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ แก๊สที่โดนใช้แล้วนะคะ ก็จะโดนเจาะรูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งได้เลยค่ะ ส่วนแก๊สหลอดที่สองนะคะ ก็อัดเข้าไปเหมือนกันเลยค่ะ คว่ำกระบอกลงนะคะ จากนั้นก็ทำการเขย่า สิบ ครั้งค่ะ สำหรับแก๊สหลอดที่สอง ถ้าเกิดว่าเขย่าครบ สิบ ครั้งแล้ว ยังรู้สึกว่าตัววิปปิ้งครีมของเรายังเป็นน้ำอยู่นะคะ ก็ให้เขย่าต่อจนกว่ารู้สึกว่าเขามีความแน่นนะคะ ไม่มีน้ำในกระบอกแล้วนะคะ จากนั้นก็ถอดหลอดแก๊สทิ้งได้เลยค่ะ ส่วนท่อใส่หลอดแก๊สนะคะ จะหมุนใส่ไว้แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือใครจะถอดเก็บไว้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกใช้แบบไหนนะคะ แต่ส่วนตัวจะถอดเก็บไว้นะคะ จะใช้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้วิปครีมฟูๆไว้สำหรับบีบตกแต่งบนเครื่องดื่มของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบีบให้ดูนะ เราจะไปบีบเป็นวิปครีมคอนโดหรือว่าวิปครีมสูงกันเลยค่ะ ก็เตรียมแก้วเครื่องดื่มมานะคะ วันนี้เราเตรียมเป็นชาไทยค่ะ ก็จะบีบวิปครีมจากกระบอกที่เราอัดแก๊สไว้นะคะ เดี๋ยวจะขอปิดฝาแบบตัดก่อนนะ เพื่อที่ป้องกันน้ำเขาล้นทะลักออกมาค่ะ จากนั้นก็บีบวิปครีมลงไปได้เลยค่ะ ก็ใช้วิธีบีบเหมือนกับที่เราบีบปกติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะวนขึ้นสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการบีบให้เขาเป็นวิปครีมคอนโดวิปครีมสูงนะคะ ก็วนขึ้นไปแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเสียบหลอดนะคะ เพื่อที่เป็นตัวยึดให้เขาไม่ล้มไม่โค่นนะคะ จะใช้เป็นหลอด เอ่อ ไข่มุกหรือว่าเป็นหลอดเล็กธรรมดาได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเสียบลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็บีบวนตามหลอดขึ้นไปได้เลยค่ะ อาจจะบีบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็จะมีเอียงบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ระดับความสูงก็ทำตามชอบได้เลยนะคะ ใครจะเอาสูงมากสูงน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะราดเป็นซอสท็อปปิ้งด้านบนก็ได้นะคะ หรือจะตกแต่งเป็นพวกผลไม้ดอกไม้ หรือเป็น เอ่อ เม็ดน้ำตาล หรือจะเป็นอะไรก็ได้ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำวิธีบีบวิปครีมสูงได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เผื่อจะดึงดูดลูกค้าได้ แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายให้กับร้านเราได้ด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะ และหากใครที่สนใจตัววิปปิ้งครีม ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้งนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มทั่วประเทศได้เลยค่ะ หรือไม่ก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน Shopee ก็มีค่ะ หรือจะเป็น Line My Shop นะคะ สามารถสแกน QR code ตามนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ